สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เราพากินครับผม เพื่อนๆครับใครที่ชอบกินแซนด์วิชนะฮะวันนี้ต่อมี แซนด์วิชมาแนะนำฮะตอนนี้เขาลดราคาอยู่เพื่อนต้องรีบไปซื้อเลยถามคุณโบคุณโบซื้อมาไม่รู้ว่าเขาหมดวันที่เท่าไหร่แต่อาจจะหมดประมาณ น่าจะสิ้นเดือนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะแต่วันนี้มันก็ วันที่เท่าไหร่โบ
6
วันนี้วันที่6ก็อาจจะจริงๆก็ไม่อาจจะถึงสิ้นเดือนกันนะบางโปรอ่ะ10 วันนะตีไป10 วันอ่ะแล้วเพื่อนไปซื้อคือปกติราคาเต็มเขาจะอยู่ที่27 บาทใช่ป่ะแต่เนี่ยเขาลดเหลืออันละ19 บาทเพื่อนอ๋อต้องซื้อคู่ไหมถึงจะลด
ไม่จำเป็นรสไหนก็ได้เหลือ19
ไม่จำเป็นเหรอ
บาท
อ๋อรสไหนก็ได้เหลือ19 บาทเพื่อนๆจาก27เหลือ19 บาทครับผมนะรีบไปซื้อครับซื้อไว้ติดบ้านได้ แล้วก็เวลาจะออกไปไหนเงี้ยถ้าเร่งรีบเราก็เว็บกินได้เลยครับผมนะ เห็นไหมมีเด็กมาช่วยรีวิว Easy Go แซนด์วิชครับผมประมาณนี้มันมีกี่รสโบมีหลายรสกว่านี้ป่ะ
เยอะแยะ
อ๋อมีเยอะแยะเนาะรีบไปซื้อฮะรสทุกรสใช่ไหม ทุกรสชาติลดหมดจาก27 บาทเหลือ เท่าไหร่ อันใหญ่เท่าครึ่งหน้าถ้า2อันก็จะเท่าหน้า แบบนี้ <laughs> ไม่มีประโยชน์อะไรไปเลย นี่ครับ เอาไปเข้าไมโครเวฟมาแล้วเรียบร้อยน่ากินมากๆของคุณโบครับคุณโบเขาอันนี้ไงเขาอยากกินแฮมชีสมากเขาไม่กินอาหารเย็นแต่เขากินอาหารแบบนี้ครับเพื่อลดความอ้วนครับเพื่อนๆเชื่อไหม สุดยอดผอมแน่นอนเมียกูนะยอดเยี่ยม very good ไม่ผอมวันนี้เราจะผอมวันไหนล่ะครับเพื่อนๆครับ เราสามารถฉีกออกแบบนี้ได้เลยครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะกินได้เลยครับ ร้อน โอ้ ร้อนมากน่ากินมากโบจับดิ ร้อนไหม ร้อน น้ำโมร้อนแบบไหนร้อนยังไง
เลยนะ
เอาเลยเอา เป็นไง
อ๋อร้อน
โอ้ ร้อน ร้อนแบบในคลิปเด้ว้าอย่างเงี้ยเนี่ยทำแบบในคลิปเด้เอาทำไม่ได้ไม่ใช่คนชอบแสดงเนาะ
ทำไม่ได้อ่ะ อร่อย
อร่อยไหม ไม่คิดจะแบ่งผัวกินไว้ก่อนเลยฟ้า ผอมแน่นอนนะ
อืม
เป็นไง
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมร้อนๆเยิ้มๆดีไหม
ชีสอร่อย ดี
ไม่ร้อน อุ้ย นุ่มมากเลยแค่ดีแจ๋ว ลองดูเราจะไม่เสียใจ ไม่เสียชาติเกิดที่จะกิน <laughs> ขนาดนั้นเลย <laughs> อะไรใครกินของเธอหมดฉันกินไปคำเดียวเองดูหน้าดิ เนี่ยทั้งใน
ฉันยังกัดไปนิดเดียวเองฉันยังไม่ได้กัดเยอะขนาดนี้เลยหูแล้วดูดิ
ดูเพื่อนๆมั่วดูเพื่อนดูคนมันห่วงของเลยทั้งไอ้เนี่ยอยู่กับปากให้
ชีสหมดเลยเนี่ย
ห่วงของมาเพื่อน
ตลกมากฉันให้ชิมให้แบ่งชิมไม่ได้ให้กินขนาดนี้
นั่นน่ะทีมถ้าฉันไม่ชิมฉันกินหมดอันแล้ว กินเข้าไปดูห่วงห่วงห่วง ดูหน้าดิ
หายหมด
ฉันไปเอาอีกอันหนึ่งมาให้กินเลยก็ได้ปะทำเป็นห่วง อีขี้งก